อยู่เงียบๆสามนาที หายใจเข้าออก ลึกๆ ช้าๆ หายใจเข้า ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า หายใจออกพระเมตตาของพระองค์ต่อทุกคน เพลงสดุดีที่สามสิบสี่ ข้อสิบเก้า แม้ผู้ชอบธรรมจะประสบความทุกข์ร้อนมากมาย พระยาเวห์ก็ทรงช่วยเขาให้พ้นจนหมด เพลงที่คนส่วนมากชื่นชอบ มักจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความผิดหวังในความรัก การสูญเสีย เช่น รักก็เจ็บ ไม่รักก็เจ็บ ลืมไปไม่รักกัน นิยามรัก เนื้อเพลงเหล่านี้มักจะบอกเล่าถึงเรื่องราวของตนที่ผิดหวังมาก เพราะการกระทำของคนที่เขาวางใจ คนที่เขารัก เป็นที่ชัดเจนว่า มนุษย์สามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่มีอยู่ในบทเพลงเหล่านั้น มิเช่นนั้นแล้ว เพลงเหล่านี้ก็คงไม่เป็นที่นิยมมากมายถึงขนาดนั้น จนทำให้ดูเหมือนว่า ความรู้สึกผิดหวังเป็นประสบการณ์ของมนุษย์ทั้งโลก เพราะเหตุนี้จะเป็นการดีสักแค่ไหนเมื่อพบว่า ในโลกนี้ยังมียาที่จะรักษาความเจ็บปวดเหล่านั้นได้ มียาที่จะเยียวยารักษาความผิดหวัง ความเจ็บปวดทั้งหลายที่เรากำลังเผชิญ ถูกแล้ว เรามียา ไม่ใช่ยาเม็ดที่เราจะหยิบขึ้นมากิน หรือเป็นเรื่องของยาวิเศษ มันไม่ใช่บางสิ่งบางอย่าง หากแต่เป็นคนคนหนึ่ง ในเพลงสดุดีกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ชิดคนที่หัวใจแตกสลาย พระองค์จะทรงช่วยผู้ที่ประสบความทุกข์ร้อน และช่วยเขาให้พ้นจนหมดสิ้น หากท่านเคยผิดหวังเพราะการกระทำของคนบางคน หรือเพราะเหตุการณ์บางอย่างในชีวิต ท่านสามารถหันกลับมาองค์พระผู้เป็นเจ้าได้เสมอ อย่ามัวกังวลว่าพระองค์จะทอดทิ้งหรือไม่ช่วยท่าน ตรงกันข้าม พระองค์จะมองมาที่หัวใจที่แตกสลายของท่าน และจะทรงรักษาให้หาย ความจริงในข้อนี้ไม่ได้เขียนไว้เพื่อปลอบใจ หรือเป็นเพียงแค่ตัวอักษรในบทเพลง องค์พระผู้เป็นเจ้าสามารถเยียวยารักษาหัวใจของเรา เพราะพระองค์ทรงรู้จักหัวใจของเราเป็นอย่างดี ทุกซอกทุกมุม จงระลึกรู้เถิดว่า ในพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงถ่อมองค์ลงมาเป็นมนุษย์เหมือนเรา ยกเว้นบาป พระองค์ทรงรู้ถึงความทุกข์ ความทรมาน และความรู้สึกเจ็บปวดของเรา ดังมีเขียนไว้ในจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบห้าว่า เพราะเหตุว่าเราไม่มีมหาสมณะที่ร่วมทุกข์กับเราผู้อ่อนแอไม่ได้ แต่เรามีมหาสมณะผู้ทรงผ่านการทดลองทุกอย่างเหมือนกับเรา ยกเว้นบาป พระองค์รู้สึกถึงความเจ็บปวดทั้งหมดเหมือนที่เรารู้สึก และรู้ทุกอย่าง พระองค์ทรงโอบกอดความรู้สึกเหล่านั้นของเราไว้ พระองค์ไม่ได้วิ่งหนีหรือหันหน้าหนี พระองค์ทรงรับความทุกข์เหล่านั้น และโอบกอดหัวใจที่ปวดร้าวของเราไว้ ขณะแบกกางเขนไปสู่แดนประหาร และรักษาความเจ็บปวดและบาดแผลเหล่านั้น ชัยชนะที่พระองค์ได้รับเพื่อเรา กำลังรอคอยเราอยู่ที่นั่น ชัยชนะแห่งการกลับคืนชีพ ขณะนี้พร้อมแล้วสำหรับเราทุกคน เพราะเหตุนี้เมื่อใดก็ตามที่ท่านรู้สึกว่าหัวใจของท่านแตกสลาย จงบอกตัวเองว่าขณะนี้พระเยซูเจ้าทรงอยู่กับฉัน เมื่อใดก็ตามที่ท่านรู้สึกว่าความทุกข์ทรมาน ความปวดร้าวในหัวใจของท่าน ไม่ยอมไปจากท่าน จงบอกตัวเองว่า ฉันเชื่อในพระเยซูเจ้า และฉันรู้ว่าพระองค์กำลังเยียวยารักษาฉัน และเมื่อใดก็ตามที่ท่านพบว่าท่านกำลังเป็นกังวลถึงอนาคต จงร่วมใจในการสวดบทเพลงสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อยี่สิบประกาศว่า พระองค์ทรงดูแลกระดูกทุกชิ้นของเขามิให้แตกหักแม้แต่เพียงชิ้นเดียว จงอยู่ใกล้ชิดองค์พระผู้เป็นเจ้าและรู้เถิดว่าในที่สุดพระองค์จะได้รับชัยชนะ และท่านก็จะได้รับชัยชนะด้วย ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกขอมอบความวิตกกังวลของลูก ความเจ็บปวด และความหวาดกลัวไว้กับพระองค์ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงรับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดไว้กับกางเขนของพระองค์